การนมัสการค่ะปู
กรารนมัสการครับ
อืมเจริญพรเจริญพร
ค่ะติดตามแนวทางค่ะปู
ครับ
มันก็คือจังสิเล่นยากได้เรียกว่านี่ก็ได้
เป็นจังไดล่ะปู
ยากอยู่บ่ปู
มันตรงกันกับเขาเนาะ
โอ
โอ้ย้เฮาก็ปล่อยแตะโดนแล้วนี่ล่ะปู
ปูว่าเป็นที่สิเล่นยากก็คือสิขายหาซื้อยากหั้นแหล้วเนาะค่ะ FC มันเป็นตรงอ่าสำนักอื่นเพิ่น
มันเฮ็ดได้จังซี่เด้
แม่น
ค่ะ
สูตรคำนวณเนาะปูมันก็ได้มานี่
เก้าเจ็ดเก้าเก้า
ฝัน
ค่ะปู
ฝันว่าไดปู
เมื่อคืนนี่
ครับปู
ฝันไม่ไม่สดสดๆ
ย่านอยู่หรอกย่านออกรถอยู่หรอก
ค่ะ
ทะเบียนรถปูนี่บ่
ฝันว่าคนมาลักรถอีกแล้ว
อ้า
อื
วนั่น
ม
ลักออกไปแล้วได้ไป มันหมู่เดียวกันน่ะแล้วมาลัก
ค่ะ
ลักไปแล้วมันมีความผิดจังไรแล้วมันสิหนี
อืม ครับปู
มันบ่มีรถรถเขาว่าให้มันเลยมายืมรถคันนี้ มันสิหนีบ้านนี้เลยนํไปฮอดเฮือน ไปฮอดเฮือนหยังรถมันขับไปนั่นมันไปต่ำต้นไม้ต้นอะไรมุนแอบแฮบเลย
รถนั่น
เออรถก็เนี่ยก้นกระยอเขา
โอ
ฝันน่ะนะ
้ ครับ
มันมาลักเอารถ
อื
บ้านนี้ก็เลย
ม
ไปเบิ่งว่าหัวมันเป็นร้านซ่อมร้านพอมันร้านใหญ่เลยนะร้านเฮ็ดรถประกอบรถ
ครับ โอ้
อู่รถประกอบประกอบยนต์เครื่องยนต์
เป็นอู่รถ ครับ
มันก็ค่อยมั่งออกทีละอันทีละอันทีละอันมั่งแล้วก็มันเฮ็ดให้ใหม่
โอ
นั่นล่ะความฝันน่ะนะว่ามันบ่ไหวแล้วบางอันนี้เราหมู่เดียวกัน
้
เขาโรงเรียนนำกันซ้ำ
โอ
ค่ะ
้
มันเอารถมายืมรถ มันหารถบ่ได้
ครับ
ค่ะ
มันมีความผิดมันสิหนี
โอ้
ไปที่ไปแล้วไปตับต้นไม้ต้นไรแล้วอะไรล่ะหมุนบัดรถมันมีหม่องดีเลย
ทะเบียนหยังก็ปูรถปู
โอ้
ฮะ
ทะเบียนหยังก็ค่ะ
บสเก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เออ
อืม
อยู่หันละสามเอา
เก้าสอง
ค่ะ
บสเก้าสองหนึ่งทะเบียนรถน่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
มันเคยออกเด้
นะ ทะเบียนรถปูเคยออกเด้อครับ FC เก้าสองหนึ่งนะครับ ปูว่า
อบส
ให้ตัดเลนเอาเนาะปู โอ้ส้นทั้งหน้ามุนเอเล่
เมื่อคืนนี่ เก้าสองหนึ่งนั่นแหละให้ซ้ำเอาอยู่ในหัน
ค่ะ
แล้วมันมาตรงกับตัวนี้ ตัวให้ไปไล่มือแล้วเนี่ย
แมนครับแมน
ค่ะ
มันตรงกัน
ให้ไปตะต้องงวด ถ้าแกดวิไลก็มาตามแล้วคลิปหนึ่งนะครับ FC
อ่า เขาไม่ออกเก้าเก้าก็ถือได้หันเพราะว่ามันไม่เก้านี่
ครับปู
ค่ะ
นั่นละ
เก้าสองหนึ่งนะคะทะเบียนรถปู
ล่างนี่คัดออกแล้วหน่อยตัว
คัดอีกแล้วแมันมาปูลัง
แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเจ็ดบ่มีล่าง
ครับ
เก็ตบ่มีราง
บ่มีล่างหนึ่งลบหลักหน่วยล่างกับรับล่างหนึ่งลบเก้าเหลือแปดแปดกับเจ็ดบ่มีล่าง
อืม
ค่ะ
ห้าตัวเดียวล่าง
อืม ฟันหาเม็ดเดียวคือเก่า
ฟันหาเม็ดเดียวตัวเดียวหนึ่ง
ครับ อ่ะปูก็ตั้งแต่คลิปแรกต่องวดนะครับแอดวิไลมาตามกันยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม บนวิ่งเก้าเม็ดเดียว
ห้าสาม
ล่างห้าเม็ดเดียวเหมือนเดิม
สามห้า
อ่าครับแคปหน้าจอ
ห้าเจ็ดบ่ได้
โอ้เกตบ่มาล่างเนาะปู
อืมบ่มี
บน
ขันมาที่เบิ้ล
บนมาได้เนาะ
ขันมาที่เบิ้ลก็นี่ตัวนี้
โอ้
ห้าห้า
ครับปู
นี่ก็นี่เลขล่าง
สี่คู่
หนึ่งสองสามหนึ่งคูสองคูสามคูสี่คูมีเท่านี้เลขล่าง
ครับอืมครับโอ้ ครับ
อ่ะปูฝันว่ารถเฮีย
อันสายยาเนี่ยมันเป็นมหาอัศจรรย์อีดีเด้
เพิ่น
แม่นอีหลีเนาะปู
ออกเหล้าก็ออก
ครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ออกโด
ครับแม่น
สามงวดติดแล้วมันปูเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เล่า
แปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ออกไปแล้วเหล้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ
เจ็ดห้าออกเลขง่ายก็ออกห้าเจ็ดแปดห้าออก อันสายยานี่ก็ยาเผลอเด้
แม่นครับปูแม่นแม่นแม่นครับอ้าวแคปหน้าจอไว้
อืม สายยาเนี่ยมันออกดูดูเด้ห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดห้า
อืม
ออกเหล้านะงวดแล้วก็ออกเบิดเลย
ค่ะ บ่ได้มาง่ายๆเด้อฉายาปูนะคะ รอบอ่าก็ปูสิได้มาหาเก็ตแปดนี่เป็นฉาฉายาที่ปูให้แตกสามโตเด้อ
มันอาจจะเป็น ตัวนี้ก็ได้
ครับปู
FC เด้อ
แต่ว่า
อืม
ถ้าเจ็ดดับไม่อยู่นี่ ออกสายยาปูเลย
โอ
อื้
เออ
คือล่างนี่
ม
เออล่าง นี่ล่างมันหาตัวเดียว
ครับถ้าเจ็ด W สิมาหาเจ็ด
อ่าฮะ
เป็นไปได้
สายยาปูเนี่ยระวังดีๆมานี่วันที่วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ ครับสิบเจ็ดครับปูหกเจ็ดครับปู
ค่ะ
นี่มันมีเท่านี้
โอ้อ่ะแคปหน้าจอนะครับ
อ่ะให้ปูจับ
FC แคปหน้าจอนะครับ ปูปูครับ ปูว่าอั่นเฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้ FC เบิ่งแหน่ FC อยากอยากเบิ่งว่าซั่นอยากให้ปูเฮ็ดสูตรร้อยมาไล่ให้เบิ่งว่ามันสิลงตัวใดอยากเว้าแห้งจังหน่อยเด้อครับ FC เพราะว่าอ่า FC ก็รู้จักดีปู578นะครับอ่า
ห้าสี่สี่แปดเก้าคันจำบ่ผิดวันแปดเก้าละล่าง
อ่าให้ปูเฮ็ดสูตรลอยมาไล่ให้เบิ่งครับ FC พอ FC อยากขอมานะ
สามตัวมันสิมีอยู่หกเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดนี่เลขสามตัว
ครับปูอ่านะปูว่า
มันเคยเข้าเด้อนี่นะลอยมาไล่นี่
ครับแม่นครับปูหก
งวดก่อนกับแปดเจ็ดห้า
เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดครับสุดสามตัวนะครับ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
มันสิลงมาส้นเลขสูตรปูนะครับ สูตรลอยมาไล่มีเจ็ดมีเก้ามีหกนะครับนี่ครับส้นแล้วก็ปูจำให้สุดสามตัวหกเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดนะครับ FC แคปหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่าลอยมาไล่ของปูก็ถือว่าเดินดีนะครับ FC อ่าครับแคปหน้าจอเป็นแนวทางนะครับ ฝากตอนกันเสาร์ของวันที่สิบครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบแล้ว
เลขฝันต่องวดจะบอกทูฟังเด้อ
ครับปู
ฝันต่องวดบอกให้ฟังซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรียกฝันเขามาเขียนใส่มือให้ยังมาแต่ทั้งหมดทั้งศาลาผู้บ่แม่นผู้ดำดอก
โอ้ว่ามันปูดำมันว่าแต่ว่าย่างมาแต่ทั้งผุนมันมาปู อ่าเลขนี่มีฝันปูนะครับ FC มาเบิ่งโอ้
ตอนนี้เรียกฝันเขียนใส่ฝ่ามือ
เอา
ค่ะ
ให้
เอาครับ
ห้าหก
แนวตัวเดียว
FC
อ่าค่ะ FC
เรามีเลขความฝันพร้อม
มาให้ฟัง
ให้ปูให้ฟัง
มาแบมือมาแล้วเขียนใส่มือให้ห้าหกตัวเดียว
ค่ะ
โอ
อื้ ม
อ่าอันนั้นเป็นเลขความฝันปูว่าบอกให้ฟังและ FC สิพิจารณากัน
มันก็หาคือเก่านี่
ครับ มันก็มาส้นหาวิ่งล่างห้าเนาะปู
เออหามันหาเพราะว่าเขียนใส่มือให้
เขียนใส่ฝ่ามือ
นี่สิเป็น
เว้ย
ห้าห้าบ่
เป็นหาหาตัวกระส้นตัวนี้อีกคือเก่ามือก็หา
อ่ามือก็ห้านิ้ว เขียนใส่นั่นห้าหก
โอ้เขียนใส่หาหก
อ่า
ห้าห้าหกนั่นปูเอ้ยหกห้าห้า
ห้าหกอืมหกห้าห้า เออ
โอ้ยฝ่ามือเนาะปูมือกับห้า
เขียนใส่ฝ่ามือให้
เอา FC ฟังปูเอาดีนี่ที่เป็นห้าห้าหกนี่เป็น
เขาครับตัวนี้หกอ่ะ
ค่ะ
แม่นมันเข้าอยู่ในมาไล่ลอยมาไล่ปู
ลอยมาได้นะนวดก้อนนั้นมันก็ได้ห้าอ่าได้แปดได้เจ็ดได้ห้า
แม่นครับแม่น
เลขออกหาล่างหาบน
ครับแม่น
อ่า งวดนี้ก็ตัวตั้งแต่เนี่ยสอบอยากไปล่าง
โอ้ มันสิมาหาหกเลขความฝันนี่แหล้วปู
เขาเพิ่นเขียนใส่มือให้ห้าหกเดมือมา
ครับปู
นี่เขียนใส่มือให้
โอ้
เลขฝัน
ถ้าเป่ากับส้นกับเลขสูตรคือเขาปูถ้าเป่ากับหาหากับมานี้
เออ คันคันรุดแต้มนึงก็เป็นห้าห้าเลยทำไม
ครับแม่น
อืมผีบอกหน คนบอกขึ้น
เออผีบอกหนก็สิย้อนลง
เออเพิ่นสิให้บ่ให้โตให้บ่ให้เพิ่นสิให้แบบบางๆไว้
แม่นครับปู
ให้ คือว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นว่า
ครับ มันเป็นไปได้สองอย่างแหละปูเกิดว่าห้าหกห้าจังสี่ก็ได้
ย่านอยู่แล้วเรียกก็เออนี่ล่ะระวังดีๆห้าห้านะ
ห้าห้าหกจังสี่ก็ได้ อืม ครับแม่นครับ
คันเลขที่มาเฮ็ดคนน่ะ
ครับเอาชัดเจนนะครับ FC มื้อนี้มาตามแนวทางตัวเลขได้เลขความฝันพร้อม
เดมือมาว่าซั่นเนี่ยเขียนเลขไทยมือให้ละห้าหกตัวเดียวนึงเนาะ
ครับ
ย่านแต่มันหน
ผลกับส้นหาหา
เอ
สูตรคือเขาปู
อย่านหนอย่างเดียว
หนลงก็ได้
มันบ่โกงตัวจักเที่ยดอก
ครับแม่น
ให้นั่นคือคืองวดนั้นมานั่นบอกว่าเลขออกแล้วหกสะหกสองล่างนี่เดี๋ยวงวดนั้นนะให้หกสองล่างอ่ะ
แม่น ครับแม่น
ดันดันไปออกหกสามแม่นบ่นั่น
ครับ
มันให้บ่โกงโต
ครับ
อันนี้คือกัน
ครับ
ห้าหกเขียนใส่มือให้
ครับปูอืม
คันมันลดแต้มหนึงก็นี่เป็นห้าห้านะ
ครับ
ถ้าขึ้นแต้มหนึงก็สิหาเก็ตเนาะปูเนาะพี่บอกคน
อืม เลขฝัน
คนบอกขึ้นเด้อ FC
คัน
เป็นเลขฝัน
คันขึ้นแต้มหนึงก็มาส้นสายา
เออ อันหายิ่งหาโลดออกไปก็ได้ก็หาละล่างนะ
โอ้เอา
ว่าหันแปด
จังได้กะหานะครับ
ค่ะ
FC ปูว่าจังได้กะหาอยู่ลางแน่นอน
เนี่ย
มันใจหามาแน่นอนบ่ปู
มาหาเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เลยละล่างนะ
โอ้ล้าน
โอ้
เออ
เลย
เปอร์เซ็นต์มัน
ว่าหันกับแปดเปอร์ตัวเดียวล่าง
แมน
ค่ะ
แมนแน่นอน
มันแปลว่าแปดเก้า
ค่ะ
ครับ
ให้แปดหก
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะคันมันรูดแปดนี่เรียบร้อย แต่ว่าอัน
อืม
อ่า
นั่นล่ะ
คันคันผู้ใดมักวิ่งมักลูดหาตัวเดียว
หาตัวเดียวถ้าเอาไปวิ่งวิ่งหาบน
ค่ะ
โอ้วิ่งหาล่างเก้า
ค่ะ
ครับ
บน
ค่ะ เอาปูว่ามันใจล้านคุณเราว่าสัน
เอาชัดเจน
FC ฟังเอาเด้อค่ะ
มันสิเล่นยากเลยมันโกงกันกับเขา
ค่ะ
อืมครับ
เฮ็ดตามสูตรนั่นล่ะเฮ็ดได้เบิ่งแล้ว
เอามันสูตรมากจังว่า ให้อยากให้ปูเฮ็ดสูตรแล้วมาไล่ให้มันกับมาจังสั้น
นี่ อ่าเห็นบ่ของเราตีมีเก้าเจ็ด
ครับ ครับ
มีเก้าหก
ครับ
มีเก้าหนึ่งเก้าสี่
ครับ
นั่นแหละมันตรงกันบ่นี่
ธรรมดาครับ
งวดใด งวดใดที่นอตตีประกอบครูมาถึงเลขปูปูตัดทิ่มเบิดเลย มันบ่มี
ครับ
สองงวดแล้วนอตตีบ่เข้า
ครับ
เข้าแต่เลขวิ่ง
ครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า อ่า
งวดนี้นะมันตรงกันงวดนี้
ชัดเจน ครับ
เล่นยาก
อืม ครับ อ่าครับแน่นอนห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างเด้อปูเน้นย้ำครั้งเลยห้า
อืม
อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ อ่าที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องและมีโชคมีลาภกัน
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ